ชนะโลด <laughs> ถูกใจจริงๆเลยไม่ออกไม่ได้แล้ว
ก็กินยังไงนะ
ฮะนี่ไง สองเก้าสอง มาตาปิตุ เริ่มมาตาเป็นตุ
ฟังไว้นะครับเอาไปคิดกับพ่อแม่ตัวเองนะครับ ถ้าฟังไม่รู้เรื่องก็เงี่ยหูลงครับโสตุงครับ
นี่ต้อง ต้องถ่ายตรงนี้ ถ่ายน้องเขียว
คาถาว่าด้วยการบำรุงมารดาและบิดา สองเก้าสอง เออสตรีผู้ให้ผู้ให้กำเนิดชื่อว่ามารดา บุรุษผู้ให้กำเนิดชื่อว่าบิดา บรรดามารดาและบิดาทั้งหลายเหล่านั้นมารดาเทียวเป็นผู้กระทำการ ผู้กระทำกิจที่ทำโดยยาก ฉะนั้นพระผู้มีพระเจ้า เออ เป็นดาบสชื่อว่าโสนบัณฑิตเมื่อจะประกาศความที่มารดาเป็นผู้ทำกิจที่ทำได้ที่ทำได้โดยยากแด่พระราชาทั่วชมพูทวีป ตรัสแล้วซึ่งพระคาถาเหล่านี้ในโส โสนันทชาดก
โสนะนันทชาดก
โสนนันทชาดกสัตตกนิบาต
สัตตกานิบาตมาจากไหนอีก
โอ้ สัตตินิบาตครับขออภัยครับ บรรดาบทเหล่านั้นบทว่าปุตตะพลังความว่าผลกล่าวคือบุตร บทว่านมัสติความว่า บทย่อมกระทำการนอบน้อมคือย่อมอ้อนวอนเทพดาโอ้
จะบุตรได้ไง
โบแม่นะมารดาและบิดาครับ
จะมารดาและบิดาได้ไง กโรติไม่ใช่กโรนติ
อ๋อ
ใครเป็นคนคลอดบุตรคลอดบุตรอ่ะ
มารดา
ก็นั่นแหละ
บทว่านมัสติความว่ามารดาย่อมกระทำการนอบน้อมคือย่อมขอเทพดาว่า บุตรจงเกิดแก่ข้าพเจ้าดังนี้บทว่าปุจฉติ ความว่าย่อมถามซึ่ง ฤกษ์
ฤดูอุตุฤดูเลิกมาจากไหน
เอ้านี่จารย์นะคัตตานี้ด้วยครับ
อ๋อ ลึกลึกไม่ใช่เลิก
อ๋อ ย่อมถามลึกอย่างนี้ว่า บุตรเกิดแล้วด้วยฤกษ์ใดเป็นผู้มีอายุยืน บุตรเกิดแล้วด้วยฤกษ์ไหนอ๋อครับไหน มีอายุสั้น
ไม่รู้ดิอ่านว่าลึก
เลิกเลิกไม่ใช่
ผมเอินฤกษ์ครับอาจารย์ ดูฤกษ์ดูยามครับอาจารย์
เลิกหรือลึก
เลิกครับ
ลิเลิกเลิกไม่
ฤกษ์ยามครับอาจารย์
เลิกก็หมายถึงยามอย่างเงี้ยเป็นยาม
และย่อมถามฤดูและปีอย่างนี้ว่า บุตรเกิดแล้วในฤดูไหนและในฤดูไหนเป็นผู้มีอายุยืน บุตรเกิดแล้วในฤดูไหนและ ในปีไหน เป็นผู้มีอายุสั้น บทว่าอุติบทว่าอุตุสิความว่าเมื่อเมื่อระดมเกิดแล้ว ได้แก่อาบใน
แล้วดูไม่ใช่เหรอเมื่อ
โอ้ ระ เมื่อระดมเกิดและเมื่อ
ถ้าดมมาจากไหน
ฤดูครับเมื่อฤดูเกิดแล้วได้ชื่อว่าอาบในฤดู บทว่าคัพภสะ ได้แก่สัตว์ผู้เกิดในครรภ์ บทว่าอวกโมความว่า ย่อมก้าวลงคือย่อมบังเกิด โอ้ แม่นอบจัน เป็นผู้ก้าวลงครับ
จะเป็นผู้ก้าวลงได้ไงมันเป็น
อ๋อ ย่อมก้าวลง
นามอะ
คือ
บังเกิด
บังเกิดย่อมมี อธิบายว่าสัตว์ผู้เกิดในครรภ์ย่อมตั้งอยู่ในท้อง ในบทว่าอวกโมนี้ พึงทราบ เนื้อความโดยในที่ท่านกล่าวไว้แล้วในมหาตัณหาสังขยสูตรว่า ภิกษุทั้งหลายเพราะการประชุมพร้อม แห่งปัจจัยสามแล สัตว์ ผู้อยู่ในครรภ์ก้าวลงมีอยู่ บทว่าเตนะความว่า เพราะสัตว์ผู้อยู่ในครรภ์นั้นมารดาเป็นหญิง เป็นหญิงโสเภณีครับโอ้เป็นหญิงแพ้ท้อง
แพ้ท้องแพ้ท้องไม่ใช่โสเภณี
บทว่าเตนะความว่าในการนั้น ความรักในสัตว์ผู้บังเกิดในท้องของมารดานั้นย่อมเกิดขึ้น เพราะเหตุนั้นมารดานั้นย่อมเรียกว่าสุหทาดังนี้ บทว่าเตนะความว่าเพราะเหตุนั้นมารดานั้นย่อมเรียกว่าชยันติ และว่าชเตติ บทว่าธนขีเรนะความว่าด้วยน้ำนมกล่าวคือเอ่อน้ำนมคือทันเอ่อและด้วยเพลงขับ บทว่าอัคคปาวุระเนนะความว่า เมื่อยังบุตรให้นอนในระหว่างแห่งทัน เอ่อ ยังสัมผัสแห่งสรีระให้แผ่ไป และย่อมปลอบโยนครับอาจารย์
หืม
ย่อมปลอบโยนครับ
ย่อมปรับโยน
ย่อมปลอบโยนด้วยเครื่อง ด้วยเครื่องกล่าวคือ
ด้วยเครื่องกกปาวุรณะ
ด้วยเครื่องกกกล่าวคือองค์ บทว่าโตเสติความว่า เมื่อยังบุตรให้รู้ให้สำคัญอยู่ ชื่อว่าย่อม ปลอบโยน
ย่อมปรับโยน
ย่อมปลอบโยนบทว่ามะมะมังกัตตวา คำว่ากระทำเออ อาการคือความรัก
กระทำความรักใคร่
กระทำความรักใคร่ อย่างอย่างนี้ว่า
อย่างนี้ว่า
ลม
โอ้
โอ้ลมย่อมพัด แดดย่อมกราดในเบื้องบนแห่งบุตรของเรา เออย่อม
คอยดูอยู่อุทิคติ
ย่อมคอยดูอยู่ด้วยใจอันแนบสนิท บทว่าอุพยัมเปตัสสะความว่า เออมารดาไม่แสดงแล้วซึ่งทรัพย์นั้นแม้ทั้งสอง แก่ชนเหล่าอื่น ย่อมรักษาในห้องมั่งคั่งเป็นต้นเพื่อประโยชน์แก่บุตรนั่น บาทพระคาถาว่า
คำว่า
คำว่าเอวังปุตตะอทุงเอออทุง ปุตตะความว่า มารดาเมื่อยังบุตรให้สำเนียกอย่างให้ให้สำเนียกว่าบุตรอันธพาล
หิ
เธอเป็นผู้ประมาทในราชกุลเป็นต้นอย่างนี้
เธอจงเป็นผู้ไม่ประมาท
เธอจงเป็นผู้ไม่ประมาทในราชกุลเป็นต้น และ เจ้าจงกระทำการงานชื่อนี้ เออย่อมเดือดร้อนคือย่อมลำบาก เมื่อบทเมื่อบุตรถึงวัย เออ
เมื่อบุตรถึงความเป็นหนุ่ม
มารดา
ปตโยพเน
เมื่อบุตรถึงความเป็นหนุ่มมารดารู้ความที่บุตร
นั้นมัวเมา
ความที่บุตรนั้นมัวเมา ในเมียของคนอื่น เออไม่กลับ
ในเวลาค่ำคืน นิสีเว
ในเวลาค่ำคืน ในเวลาค่ำคืนไม่กลับในเวลาเย็น มี มีน้ำตา คลอเบ้าครับอาจารย์
มีน้ำตาทั้งสอง
มีน้ำตาทั้งสองคลอเบ้าแล้ว
คลอด้วยน้ำตา ที่มีในตา มีในตาทั้งสองคลอด้วยน้ำตา เนเจเฮีย
มีในตาทั้งสองคลอด้วยน้ำตา แลดูอยู่
คือแขนคอไม่ถูกก็เต็มไปด้วยน้ำตาก็ได้
แลดูอยู่ย่อมเดือดร้อน ก็มารดาและบิดาทั้ง
อิติ อิติ
ดังนี้
แปลเลย
ก็มารดาและบิดานั่นทั้งสองท่านย่อมเรียกว่า เป็นพรหมว่าเป็นบุรพเทพ ว่าเป็น
ถ้าเรียกว่าพรหม พระเทพ ปุพาจารย์
เรียกว่าพรหม ว่าบุรพาจารย์โอ้
ไม่ต้องว่ามันมีจาอยู่
บุรพเทพ บุรพาจารย์
และ
และอาหนายบุคคล
อืม
เหมือนอย่างว่า เอ่อการภาวนาสี่
อืม อืม
อ๋อ เหมือนเหมือนอย่างว่าท้าวมหาพรหมไม่ละการภาวนาสี่
อืม
ฉันใด เอ่อมารดาและบิดา ย่อมไม่ละการภาวนาสี่ในบุตรทั้งหลายฉันนั้น ก็เมื่อเมื่อบุตร ถึงครรภ์ เออมันมารดาย่อมเกิดเมตตาจิต
เมื่อบุตรอยู่ในท้องไม่ใช่ถึงครรภ์คตาแปลว่าอยู่ในท้องก็ได้เหมือนกัน มันมาคู่กับกุเชีย
ก็เมื่อบุตรอยู่ในท้องมารดาและบิดาเหล่านั้น ย่อมเกิดเมตตาจิตว่าในการไรบุตร บุตรเนาะในการใด
เราจะเห็นบุตรน้อย
พวกเรา พวกเราจะไม่เห็นบุตรน้อยมีโรค
จะเห็นบุตรน้อยจะไม่เห็นได้ไง
อ๋อจะเห็นบุตรน้อยไม่มีโรค
เขารอการเกิดแห่งบุตรอยู่จะไปไม่เห็นได้ไง
อืม อืม อยู่ในท้องครับอาจารย์เขาเพิ่นมาเห็นน่ะ
เขาลำพึงไง
อ๋อ
เมตตาจิตเกิดขึ้นน่ะ
ก็ในการใดบุตรนั่นเป็นผู้มึน
ไม่ใช่มึนจะเป็นผู้มึนได้ไง
เออ โอ้
ผู้มึนได้ไง
อ่อนอ่อนมันทับว่าอ่อน
ก็ในการใดบุตรนั่นเป็นผู้อ่อน เออเป็นผู้นอน
นอนหงาย
เป็นผู้นอนหงายถูกเลนเป็นต้นกัดเออหรือ ถูก ความนอนไม่สบายบีบคั้นร้องไห้ย่ำร้องไห้ในการนั้นมารดาและบิดาเหล่านั้นฟังเสียงของบุตรนั้นย่อมเกิดความ การุณ การุณ
กรุณาการุณยางแห่งความกรุณา
อ๋อย่อมเกิดความ กรุณา ก็ในการที่บุตร วิ่งไปวิ่งมาเล่นไป หรือในการที่บุตรถึงวัยโสเภณี
จะไวโสเพณีได้ไงโสภณียะโสภาก็งาม
ก็ในการ
อนิยะก็ควรนะ
ในในการที่บุตรตั้งอยู่ในวัย สาว
ในวัยหนุ่มสาวก็ได้แปลออกสับอ่ะ
ในวัยหนุ่มสาว เอ่อมารดาและบิดาเหล่านั้น ย่อมมีจิตอ่อนโยนเอ่อ เอ ย่อมมีจิตอ่อนโยน
ยินดีบันเทิงทั่วแล้ว
ยินดีบันเทิงทั่วแล้ว เพราะแลดูบุตรน้อย ในการนั้นมารดาและบิดาเหล่านั้นย่อมได้มุทิตา ก็ในการใด บุตรนั่น กระทำ เอ่อกระทำอะไรนะ การ ถือเอา กระทำ
การเลี้ยงดูดีพระนะน่ะเลี้ยงดู
กระทำการเลี้ยงดู การการเลี้ยงดูเมีย ภรรยา ย่อมมาอาศัยเรือนแยก ในการนั้นมารดาและบิดาเหล่านั้น ย่อมถึงความที่ตนเป็นผู้
ย่อมเกิดความเป็นกลาง
ย่อมเกิดความความที่ตนเป็นกลางว่า ในการนี้บุตรน้อยของพวกเราอาจเพื่ออัน ยังอัตภาพให้เป็นไปยังอัตภาพของตนให้เป็นไป
ยังอัตภาพไม่เป็นไปตามธรรมดาของตน
ยังอัตภาพให้เป็นไปตามธรรมดาของตน ในการนั้นมารดาและบิดาเหล่านั้นย่อมได้อุเบกขา เออ บิดามาร บิดามารดาเหล่านั้น เอ่อ
ไอ้ไอ้
ท่านย่อมเรียกว่าพรหม
พระผู้มีพระเจ้า
โอ้ เราไม่รู้เราเรียกท่านไว้ก่อนพี่ ท่านย่อมเรียกว่าพรหมเพราะ เพราะความที่แห่งท่านเป็นผู้ เอ่อ มี มีความประพฤติเช่นกับพรหมเพราะได้พรหมวิหาร แม้ทั้งสี่ ตามการที่บุตร
ในบุตรเทพธิดา
ในในบุตรเทพธิดา ทั้งทั้งหลายอย่างนี้
ด้วยประการ
ด้วยประการฉะนี้ เหมือนอย่างว่า วิสุทธิเทพกล่าวคือพระขีณาสพ ไม่อาจ
จะไม่อาจได้ไง
อะนี่ครับ
ไม่ใช่ไม่อ่านไม่ได้ธาตุไม่ได้แปลว่าอาจคณะธาตุในการนับ
อ๋อ ไม่คำนึงถึงความผิด ที่เอ่อชนชนพาลกระทำที่พวกชนพาลกระทำ กังคันตา
ตากลางขังตาว่า
มุ่งหวังความเสื่อม อันไม่มีประโยชน์และ ความเกิดขึ้นแห่งประโยชน์ ของพวกเขาโดยส่วนเดียวนั่นเทียว
จะของได้ไงถ้าของนะก็หมายความว่าประโยชน์ทั้งสองนี้เป็นของเป็นของคนพาลอยู่แล้ว
แก่ครับ
มันต้องแก่อยู่แล้ว
แก่พวกเขาโดยส่วนเดียวนั่นเทียว ย่อมปฏิบัติเพื่อประโยชน์เกื้อกูลและความสุข ย่อมนำความที่แห่งสักการะ โอ้ และมารดาและบิดาเหล่านั้น ย่อมนำความที่แห่งสักการะทั้งหลาย
จะไปมารดาบิดาอะไรมันมีจาควบอยู่ประธานตัวเดียวกัน
และ เอ่อย่อมนำความที่สักการะ ความที่สักการะมีอานิสงส์มีพลานิสงส์มากแก่พวกเขาเพราะความเป็นทักขิไณยบุคคล
ยถา
ฉันใด แม้พวกเขา
แม้พวกเขาพวกเขาไหน
มารดาครับ
บิดามารดาเมื่อกี้เมื่อกี้เขากล่าวถึงวิสุทธิเทพ
บิดามารดาเหล่า แม้เหล่านั้น
ถ้ากล่าวว่าพวกเขานั้นก็หมายถึงวิสุทธิเทพแล้วเมื่อกี้นี้
ไม่ ไม่คำนึง ความผิด ของพวกบุตร ปฏิบัติ โดยประโยชน์เกื้อกูลและความสุข
จะโดยได้ไงปฏิบัติเพื่อดิ
ปฏิบัติเพื่อประโยชน์
ไม่มีปฏิบัติโดยนะ
ปฏิบัติเพื่อประโยชน์เกื้อกูลและความสุขแก่พวกเขาโดยความเป็นส่วนเดียวนั่นเทียว เป็นทักขิไณยบุคคล เอ่อย่อมนำ ความที่สักการะ อันบุคคลกระทำแล้ว มีพลานิสงส์มากในตนแก่พวกเขา ฉันนี่ฉะนั้นครับ
ฉันนั้นก็มาฉันใดก็ฉันนั้นดิ
ฉะนั้นเพราะฉะนั้น มารดาและบิดาเหล่านั้น ชื่อว่าเทพเพราะความที่แห่งท่าน เป็นเป็นผู้มีความประพฤติเช่นเดียวกับเทพ ก็ เพราะบุตร ก็เพราะบุตรทั้งหลาย รู้เทพเหล่าอื่นก่อน ด้วยอำนาจแห่งมารดาและบิดาเหล่านั้นปฏิบัติย่อมถึงผลแห่งการปฏิบัติ เออเพราะฉะนั้น เทพเหล่าอื่น เอ้ยแม่ สมมุติเทพอุปัติเทพวิสุทธิเทพเหล่าอื่นชื่อว่าเทพ ในภายหลัง ก็มารดาและบิดาทั้งหลาย เออ
ส่วนส่วนแย้งกับขึ้นบนนะ
ส่วนเออ มารดาและบิดาทั้งหลายท่านเรียกว่า บุรพเทพ เพราะความที่แห่ง มารดาและบิดา มารดาและบิดาทั้งหลายเหล่านั้นเป็นผู้มีอุปการะก่อนกว่าเทพเหล่าอื่น ก็ เพราะ จำเดิม แต่การ
เตไม่แปลเต
มารดาและบิดาเหล่านั้น
ก็เพราะเหตุที่มารดาและบิดาเหล่านั้น
ก็เพราะเหตุที่มารดาและบิดาเหล่านั้น ยังบุตรให้สำเนียกจำเดิมแต่การที่บุตรนั้น
ไม่คาเหติไม่แปล
ย่อมถือเอาคือ
จะย่อมถือเอาอะไรมันแปลว่าให้ไม่ใช่หรอกรรมเอ่อเหตุกรรมอ่ะ
ให้บุตรถือเอา
อืม
หรือสำเนียกจำเดิมแต่การ
จะลือมาจากไหน ไม่มีวาเลยให้ให้บุตร
ให้สำเนียก
ให้บุตรถือให้บุตรถือเอาให้สำเนียกอยู่ว่า
ให้บุตรถือเอา ให้สำเนียก
โดยใน
โดยใน เป็นต้นว่า
อืม
เจ้าจงนั่งอย่างนี้เจ้าจงยืนอย่างนี้ เจ้า
และ
และ เจ้าพึงเรียก บุคคลนี้ว่าพ่อ จำเดิมแต่การที่บุตรนั้นเกิดแล้ว
อืม ต่อมาภายหลังอัฏฐาปรภาเคอัฏฐาป
ต่อมาภายหลังอาจารย์ทั้งหลายเหล่าอื่น ยังบุตรนั้นให้ศึกษา ศิลปะมีช้างเป็นต้น
ศิลปะช้างดิมันมีสิปะมาด้วย
ศิลปะช้างเป็นต้น
อืม
อาจารย์เหล่าอื่นย่อมให้ สรณศีล อาจารย์เหล่าอื่นยังบุตรให้บวช อาจารย์เหล่าอื่น ให้เรียนพุทธ
เสียบไฟหน่อย
ให้เรียนพุทธวจนะ อาจารย์เหล่าอื่นให้อุปสมบท
หลวงพี่
อาจารย์เหล่าอื่นให้ถึงมรรคและผล
ชัยฤทธิ์เสียบเสียบไฟหน่อย
ก็ อาจารย์ทั้งปวงเหล่านั้นชื่อว่าอาจารย์ในภายหลังด้วยประการฉะนี้ ฉะนั้นมารดาและบิดาทั้งหลาย ย่อมชื่อว่าบุรพาจารย์ เพราะเป็นอาจารย์ก่อนกว่าอาจารย์ทั้งปวง ก็เพราะมารดาและบิดาเหล่านั้น เป็นผู้ควรซึ่ง ข้าวและน้ำ เป็นต้น ที่บุตรทั้งหลาย นำมา
อาหุตังบูชา
นำมาบูชา
พยาหุตังนำมาปะหุตังต้อนรับ
ต้อนรับ จัดแจง เออ
อนุชวิกา
คือ เป็น เป็นผู้สมควร
รับอะไรเมื่อกี้เขากล่าวถึงอะไร
เพื่อ เพื่อเพื่อจะรับ เอ่อข้าวและน้ำเป็นต้นนั้น
อืม
เพราะฉะนั้น มารดาและบิดาเหล่านั้นท่านจึงเรียกว่าอาหุนยบุคคล เอ่อ เพราะเหตุนั้น ท่าน พระผู้มีพระเจ้า
ภิกขเวนะพระผู้มีพระเจ้าอยู่แล้ว
พระผู้มีพระเจ้าจึงตรัสไว้ใน สัพพรหมกสูตร ติกะนิบาตและจตุกะนิบาตอังคุตตรนิกายว่า ภิกษุทั้งหลาย อธิวจนะ
คำว่าอธิวจนังเอตังอธิวจนัง
คำ
คำว่าพรหม
คำว่าพรหม
นั่นเป็นชื่อ
นั่น เป็นชื่อของมารดาและบิดา คำว่า บุรพเทพ คำว่าบุรพาจารย์คำว่าอาหุนยบุคคล เป็นชื่อ
ก็แปลเหมือนพรหมประโยคพรหมนั่นแหละ
นั่น เป็นชื่อของมารดาและบิดา
อืม ตังจินสาเหตุข้อนั่นเพราะเหตุอะไร
ข้อนั้น ข้อนั้นเพราะเหตุอะไร
จำไว้เลยว่าเขาแปลอย่างนี้
ภิกษุทั้งหลาย มารดาและบิดาทั้งหลายผู้มี ภิกษุทั้งหลายเพราะมารดาและบิดา ผู้มีอุปการะมาก
อาปาทกา
ปาทกา
บำรุง
บำรุงบุตรทั้งหลาย
อาปาทกาโปสกาบำรุงเลี้ยง
บำรุงเลี้ยงบุตรทั้งหลาย
แล้วก็ ไปให้หมดก่อนดิแปลนี่ให้หมดก่อน ถ้าเสตาโล
เป็นผู้
แสดงโลกนี้
เป็นผู้แสดงโลกนี้ แก่บุตรทั้งหลาย
อ๋อ
อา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  จับ